สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางจากจังหวัดเลยนะครับ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับ ปัจจุบันนี้นะครับเส้นทางนี้จะเป็นยังไงโด่งจะพาทุกคนไปอัปเดต และดูเส้นทางนี้ไปพร้อมกันครับ วันนี้ออกเดินทางครับดูครับ
ชีวิตคือการเดินทาง หลากหลายเส้นทางให้เดินไป ชีวิตที่ไม่ต้องเหมือนใครก้าวไปตามหัวใจ ของเราเอง ภาพที่คุณเห็นคือสิ่งที่ผมเห็น จะร้อนหรือหนาวเย็นเที่ยวไปด้วยกันชีวิตสุดโต่ง
ก่อนออกเดินทางนะครับ มีเพื่อนๆถามโด่งเข้ามามากเลยนะครับ ว่าก่อนออกเดินทางคุณโด่งเตรียมตัวยังไงนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือนี่เลยครับโด่งทุกครั้งที่ออกเดินทางนะครับโด่งจะล้างรถก่อน การล้างรถทุกครั้งเนี่ยเพื่อตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นว่า รถเนี่ยมีตรงไหนที่เสียหายที่เราพอมองเห็นหรือเปล่านะครับ ระบบ เบรกต่างๆล้อแม็กแตกไหมมีรอยร้าวหรือเปล่านะครับยางอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า อันนี้เราล้างรถไปด้วยแล้วเราก็เช็ครถไปด้วยนะครับ อย่างที่สองที่ต้องทำหลังจากล้างรถนะครับ ภายในเนี่ยที่นอนนะครับ หมอนผ้าห่มทุกอย่างเนี่ยเราเอาลงออกมาซักใหม่ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราจบทริปเพื่อความสะอาดนะครับ แล้วก็สุขอนามัยนะฮะ ซักข้างในแล้วนะครับทำความสะอาดด้านในแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือการเดนสิ่งปฏิกูลทิ้งนะครับ เราต้องทิ้งน้ำนะครับ เพื่อให้ ถังน้ำเสียเนี่ยว่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเราก็จะทิ้งน้ำนะครับ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการล้างล้างถังน้ำเสียนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อป้องกัน สิ่งสกปรกที่ออกไม่หมดนะครับ จากถังน้ำเสียในตัวรถเราก็จะมีการคลีนนะฮะก็คือมีการสวนท่อแล้วก็กดน้ำลงมาจากด้านบนนะครับ ล้างเพื่อให้มันสะอาดนะครับ เพื่อให้อายุการใช้งานมันยาวนานขึ้นนะครับ หลังจากที่เราล้างแล้วเราก็เติมน้ำนะครับ นี่เติมน้ำดีนะครับ หนึ่งร้อยลิตร เติมเต็มทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือระบบเครื่องยนต์แล้วก็เช็คเครื่องยนต์นะครับ ดูฟังเสียงนะครับ ว่ามีเสียงผิดปกติหรือเปล่านะครับ เช็คน้ำ ระบบน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็เช็คน้ำที่ฉีดน้ำฝนนะครับ ทุกอย่างให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ โอ้โห เสื้อผ้านะครับทริปนี้เราออกประกันประมาณ เกือบเกือบยี่สิบวันนะครับทริปนี้ ก็เสื้อผ้าเต็มพิกัดเลยครับ ทุกอย่างนะฮะ <laughs> เสื้อผ้านะครับ เยอะมากประมาณคนละยี่สิบสามสิบชุดได้ครับ โอเค เสื้อผ้าพร้อมนะครับรถพร้อมเดี๋ยวนี้ออกเดินทางกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับเราออกเดินทางจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยด้วยถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับตอนนี้ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งที่ออกจากตัวอำเภอเมืองนะครับเพื่อนๆมองเห็นด้านขวามือในจอภาพไหมครับ ตอนนี้นะครับสองศูนย์หนึ่งตั้งแต่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับกำลังมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะครับปิดขวามือทั้งเส้นเลยนะฮะตอนนี้เราต้องมาวิ่งที่ทางคู่ขนานเลยครับ เราออกเดินทางจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับมุ่งหน้าสู่ทิศใต้เนี่ยเป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายแรกก็คืออำเภอวังสะพุงนะครับเราเดินทางด้วยถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง พอถึงจุดนี้นะครับก็คืออำเภอวังสะพุงป้ายต่อไปนะครับเราเห็นว่าตรงไปที่อำเภอภูกระดึงนะครับเราก็จะตรงไปด้วยถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับและตอนนี้ก็ไฟเขียวนะครับอำเภอวังสะพุงอยู่ที่จุดนี้เลยจากแยกตรงนี้ไปนะครับตามป้ายต่อไปก็ไปที่อำเภอภูกระดึงต่อนะครับ จากจุดนี้นะครับ อำเภอชุมแพหนึ่งร้อยสามกิโลนะครับเราตรงตามป้ายอำเภอภูกระดึงแล้วก็อำเภอชุมแพตรงนี้นะครับ สภาพเส้นทางตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเป็นถนนสี่เลนนะครับขับง่ายมากๆก็คือฝั่งละสองเลนขับไม่ต้องขับสวนกันนะครับแล้วก็เส้นทางนี้เนี่ยมีไฟแทบตลอดทั้งเส้นทางเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับถนนเส้นนี้เพิ่งได้รับการปรับปรุงโด่งไม่แน่ใจว่าล่าสุดจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ ถนนในช่วงนี้นะครับจากอำเภอวังสะพุงมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูกระดึงเนี่ยโอ้โห ถนนเสร็จไปผมว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากครั้งที่แล้วที่เคยขับผ่านมาเนี่ยเขายังทำอยู่เลยนะตอนนี้เนี่ยถนนเรียบแล้วก็ดูใหม่มากๆเลยครับ จากจุดนี้นะครับภูกระดึงอีกแค่สี่สิบเอ็ดกิโลหนองหินห้ากิโลนะครับทุกคน เรายังคงอยู่ในเส้นทางหมายเลขสองศูนย์หนึ่งต่อไปครับ ระยะทางโดยประมาณนะครับอีกสิบห้ากิโลก่อนที่จะถึงตัวอำเภอภูกระดึงนะครับ สภาพถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งยังมีการปรับปรุงอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็น่าจะอยู่ในช่วงที่มีการปรับปรุงนะฮะ แสดงว่าเขาทำไล่จากตัวอำเภอตัวเขตอำเภอเมืองมานะครับเพราะว่าตัวจากเขตอำเภอเมืองเนี่ยถนนเสร็จมาก่อนนะครับพอถอยออกมาไกลเรื่อยๆนะครับถนนก็เริ่มมีการปรับปรุงที่ เขาเรียกว่า มีการเริ่มต้นการปรับปรุงเป็นช่วงๆนะครับอย่างช่วงนี้ก็ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะอีกพักใหญ่นะครับกว่าที่ถนนช่วงนี้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนถ้าดูจากสภาพตอนนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากมาเที่ยวภูกระดึงก็ตรงนี้เลยนะครับ สามารถแยกออกไปเลี้ยวขวามือตรงนี้นะครับ เข้าไปที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะฮะ ระยะทางจากตรงนี้ไปก็แค่สามกิโลเมตรเท่านั้นไม่ไกลเลยครับ แต่วันนี้เราจะตรงไปนะครับ ยังอยู่ที่ ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับ และด้านหน้าตรงนี้นะฮะเราจะเห็นเลยว่าป้ายต่อไปนะครับ เขาจะบอกไว้เลยว่าอำเภอชุมแพนะฮะ ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร ตรงไปที่ อำเภอชุมแพได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการปรับปรุงถนนนะฮะเป็นระยะระยะแบบนี้เลย แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับ ผิวถนนจะเสร็จแล้วนะฮะในหลายๆช่วงก็ยังไม่ได้รับการตีเส้นหรือว่าติดตั้งเสาไฟนะครับ แต่ผิวถนนเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆช่วงแล้วครับ และภาพเบื้องหน้าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ออกจากจังหวัดเลยและมาในถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นภาพที่ทุกคนอยากจดจำแล้วก็ถ่ายภาพมากๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าผานกเขานะครับ ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ มักจะมีร้านขายข้าวนะครับ ร้านคาเฟ่แล้วก็จุดแวะพักรถนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเลยจากตรงนี้ไปนะครับ ผานกเขาเนี่ยพอเราเลยสะพานด้านหน้านะครับ เราจะข้ามเขตนะครับ ออกจากตัวเขตของจังหวัดเลยนะครับ เข้าสู่เขตของจังหวัดขอนแก่นทันทีเลยนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือผานกเขา มีนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ที่มีโอกาสได้มาที่นี่แล้วก็มาบินโดรนนะครับ เก็บภาพสวยงามมากเลยครับ หลายๆคนมาเก็บภาพแล้วก็มีไอเดียการถ่ายภาพที่สวยมากๆเลยครับ แค่จอดรถด้านซ้ายมือนะครับ และเก็บภาพรถตัวเองนะฮะ แล้วเป็น background ตรงนี้เป็นผานกเขาโด่งเพราะว่าได้ภาพแห่งความทรงจำกลับไปแล้วครับ สะพานด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือสุดเขตจังหวัดเลยนี่ สะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับ ตามป้ายเมื่อสักครู่ พอเราข้ามมาตรงนี้ปุ๊บนะฮะหน้ารถแตะตรงนี้ปุ๊บเนี่ยฮะเราจะเห็นเลยว่า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่นครับอ่าและตอนนี้เราก็เข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ การทำเส้นทางนะครับ สิ้นสุดที่ ผานกเขาเมื่อสักครู่เลยนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยน่าจะเสร็จภาพรวมเนี่ย โด่งคิดว่าน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ภาพรวมทั้งหมดนะฮะอีกไม่นานคิดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนนะครับ สภาพถนนน่าจะเสร็จสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เราวิ่งเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ลักษณะเส้นทางก็เลยจะเป็นเส้นทางแบบสองเลนขับสวนแบบนี้นะครับ ทุกคน ถนนในช่วงนี้นะครับ นอกจากจะเป็นถนนแบบสองเลนขับสวนแล้วเนี่ย สภาพผิวถนนในหลาย ๆ ช่วงเนี่ยมีความขรุขระมีการทรุดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการขับมาในเส้นทางนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ยิ่งถ้าใครที่มาในช่วงที่รถมีการจราจรน้อยนะครับ ก็คือสามารถทำความเร็วได้เนี่ย บางทีเราจะเจอช่วงถนนที่ทรุดนะครับ แล้วก็เป็นคลื่นนะฮะ ถนนลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าขับมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยโอกาสที่จะเสียการทรงตัวของรถเนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับ ทุกคนเพราะฉะนั้นถ้ามาในเส้นทางนี้ในช่วงที่รถน้อยเนี่ยอย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับ ผิวถนนไม่ค่อยดี และทรุดหลายจุดเลย แต่ถ้ามาในช่วงเวลาแบบโด่งนะครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่า จะทำความเร็วได้นะครับแซงกันก็ยากนะครับ และรถที่ใช้สัญจรในช่วงนี้เนี่ยมีทั้งรถเล็กรถใหญ่ รถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ จากตรงนี้นะครับอำเภอชุมแพอีกแค่ สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้สภาพผิวถนนไม่ค่อยโอเคเลยฮะ คือผิวถนนเสียหายมากรถนี่กระเด้งกระดอนเลยครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับโด่งดูป้ายเนี่ย อำเภอชุมแพนะครับเหลืออีกประมาณ ยี่สิบสอง กิโล สภาพเส้นทางนะครับ เปลี่ยนไปละจากถนนสองเลนขับสวนนะครับ เป็นถนนกลับมาเป็นถนนสี่เลนแบบนี้ แสดงว่าช่วงที่เราอยู่ด้านในนะครับ เขตอุทยานตรงนั้นนะฮะที่เป็นถนนสองเลนขับสวน น่าจะระยะทางเฉลี่ยอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตามถนนหมายเลข หนึ่งสอง นะครับ ไปที่จังหวัดขอนแก่น สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปเพชรบูรณ์ก็ไปทางขวาได้เลยครับ จะผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนั่นเอง แต่วันนี้นะฮะเราจะไปกันที่โคราชแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากที่เรามาถึงอำเภอชุมแพนะครับ เราจะเห็นป้ายเลยว่า สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เลี้ยวขวาไปที่อำเภอภูเขียว แล้วก็ไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เราก็เตรียมเปิดไฟเลี้ยวขวาได้เลย เพราะเราจะวิ่งตามถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ สองศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ จากอดีตเนี่ยโหเป็นเป็นเหมือนสามแยกเล็กๆครับ แต่ก่อนออกมาเป็นสามแยกเล็ก ๆ เลยนะ แต่ปัจจุบันนี่โอ้โหโหโหเป็นสามแยกขนาดใหญ่ แล้วก็รถเนี่ยใช้สัญจรค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สภาพถนนนะครับ เราเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยถึงแม้จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ด้านละสองเลนแบบนี้เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือถนนเส้นนี้เนี่ยมีรถบรรทุกวิ่งค่อนข้างเยอะนะฮะมีการทรุดตัวของผิวถนนหลายจุดเลย ขับเข้ามาก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ พอเราขับรถมาถึงอำเภอภูเขียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ <laughs> อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้แวะร้านกาแฟของพี่ชายโด่งเองนะครับ สามารถพิมพ์ Google Map ได้เลยนะครับ The Memory at ภูเขียวนะครับ ความทรงจำของอำเภอภูเขียวนะครับ สามารถพิมพ์ไปที่ Google Map ได้เลย ร้านกาแฟจะตั้งอยู่ ตรงใจกลางของอำเภอภูเขียวเลยครับ เป็นร้านของครอบครัวโด่งเองนะฮะโด่งไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่ชายปิดร้านหรือยังนะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้โด่งจะพาทุกคนแวะไปชมกันนะครับ ใครที่ผ่านมาเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับโด่งพยายามที่จะเข้าไปจอดที่ร้านกาแฟ แต่ว่าดูเหมือนว่าพี่ชายปิดร้านแล้วนะครับ ประจวบเหมาะกับ จุดเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหลมพัดแรงมากเลยครับ ทั้งฝุ่นทั้งลมทั้งฝนนะครับแบบโอ้โหสุดยอดเลยรถจอดไม่ได้เลยครับ ก็เลยต้องถอยออกมานะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากำลังจะมีพายุลงเลยนะครับ ที่ผ่านมาด้านหลังนี่ลมพัดแรงมากรถนี่ถึงกับส่ายเลยนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเราพ้นเมฆก้อนนี้ไปได้นะครับ น่าจะไม่เจอพายุที่หนักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่พ้นก้อนขวามือตรงนี้เนี่ยโด่งว่าเจอพายุฝนที่หนักมากแน่ๆเลยครับ ตอนนี้ครับ <laughs> เจอพายุฝนหนักเลยครับเพื่อนๆ ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ตอนนี้นะครับ มองแทบไม่เห็นทางเลยฮะ โอ้โห แล้วเส้นทางนี่อีกยาวไกลเลยครับเนี่ย แต่ว่ายังดีนะครับที่ถนนช่วงนี้ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับ ต่อให้ทัศนวิสัยแย่แบบนี้ก็ยังถือว่ายังขับได้นะครับ ดีกว่าถนนสองเลนที่มีความคดเคี้ยวนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีฮะ ฟ้ายังไม่มืดนะครับ แปลกมากๆวันนี้ แต่ว่าระยะทางเนี่ยจากนี้ไปนะครับ อีก สามสิบ กิโลเมตรโดยประมาณกว่าจะถึงจังหวัดชัยภูมินะครับ หลังจากที่เราถึงชัยภูมิปุ๊บเป้าหมายต่อไปก็คือปลายทางของเราก็คือนครราชสีมานั่นเองครับ นี่มีป้ายซ้ายมือเดี๋ยวมาดูนะครับ ชัยภูมิอีก ยี่สิบเก้า กิโล จตุรัส หกสิบเก้า กิโลครับ ยังคงนั่งรถชมวิวเส้นทางไปด้วยกันนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นถนนที่ ต้องบอกว่าขับได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ ในหลายๆช่วงเนี่ย ถนนเนี่ยสว่างไสวตลอดเวลาเลยครับทุกคน ในช่วงนี้เส้นทางมีการปรับปรุงนะครับ เราจะเห็นว่าซ้ายมือในจอภาพเนี่ยมีการขูดผิวถนนนะครับ แล้วก็กำลังจะลงผิวถนนใหม่ลงไปนะครับ นี่เลยด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ มีไฟถนนก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีไฟเตือนนะครับ ว่าเป็นทางต่างระดับ ถ้าเรามองลึกๆลงไปเนี่ยเลนฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะครับ รถกระบะน่าจะลงไปได้แต่รถเก๋งเนี่ยเสี่ยงนะครับ ที่จะมีความเสียหายถ้าพลาดลงไปนะครับ โด่งไม่แน่ใจว่าเขาจะลาดเสร็จวันไหนเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นป้ายว่า สองศูนย์หนึ่ง นครราชสีมาเลี้ยวซ้าย จุดสังเกตคือขวามือจะเป็นโรบินสันชัยภูมินะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงตัว ชัยภูมิเต็มตัวแล้วครับ เราเลี้ยวซ้าย ตาม สองศูนย์หนึ่ง ต่อไปนะครับ เส้นทางก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นถนนสี่เลนแล้วก็มีรถใช้สัญจรอยู่ตลอดเวลา จากจุดนี้ไปนะครับ ก็เหลือระยะทางอีกร้อยกว่าโลแล้วนะครับ โด่งคิดว่าเส้นทางน่าจะยังไม่มีการปรับปรุงในช่วงไหนเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มีการปรับปรุงโด่งจะเก็บภาพแล้วก็มาให้ข้อมูลกับทุกคนแน่นอนครับ จากจุดนี้ไปนะครับ จัตุรัสอีกหกกิโล นครราชสีมาแปดสิบแปดกิโลครับ ระยะทางเหลืออีกไม่ไกลแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณชั่วโมงนิดๆวันนี้นะครับเราออกเดินทางมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราล่าช้ากับหลายๆการเดินทางนะครับก็คือการวางแผนที่ผิดพลาดฮะ การวางแผนที่ผิดพลาดหมายความว่าบางครั้งนะฮะเราคำนวณว่าเราจะขับรถด้วยความเร็วประมาณนี้เราน่าจะถึงเวลาประมาณนี้นะครับแต่ว่า บังเอิญว่ามีอุปสรรคเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับหรือว่าปากท้องของเรานั่นเองนะฮะบางครั้งเราก็แอบแบบแวะหาอะไรทานซึ่ง บางครั้งนะครับที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านสอบถามเขาบอกว่าเอ้ยทำไมคุณโด่งไม่ค่อยพารีวิวร้านอาหารไม่ค่อยพาแวะทานนู่นทานนี่อะไรเงี้ยคือบางทีโด่งก็พยายามนะครับที่ จะหาร้านอาหารที่รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันทานแล้วถูกปากแล้วก็จะได้มารีวิวนะฮะแล้วก็บอกพิกัดแต่ละคนเพื่อจะได้ตามรอยกันนะครับแต่ว่า หลายๆครั้งต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าดวงไม่ดีหรือว่าหรือว่ายังไงนะฮะในหลายๆครั้งที่ที่เราแวะทานข้าวก็อาจจะไม่รสชาติไม่ค่อยถูกปากหรือว่า บางครั้งถึงกับดูไม่สะอาดดูไม่อร่อยอะไรประมาณนี้ครับโด่งก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวร้านอาหารนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่โอ้โหเราเรา ใช้เวลาการวนหาร้านข้าวนะครับ ค่อนข้างนานแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผิดหวังฮะ มันก็เลยเสียเวลาไปประมาณ สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีกับการกับการหาร้านข้าวแล้วก็ทานข้าวนะครับ ประจวบกับวันนี้เจอพายุฝนนะครับ ช่วงก่อนที่จะเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิอีก ก็เลยทำให้การเดินทางของเราวันนี้ค่อนข้างที่จะล่าช้ามากเลยครับ คิดว่าน่าจะถึงเป้าหมายปลายทางวันนี้น่าจะสองทุ่มกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มยี่สิบสองนาที เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้โด่งน่าจะพาทุกคนนอนที่ปั๊มน้ำมัน พี ที เช่นเคยนะครับ แต่ว่าเราจะไปนอนที่ตรงไหนนะครับ ลักษณะปั๊มเป็นยังไงเดี๋ยว ไปดูที่ปลายทางพร้อมกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายเลยว่า เราจะเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์ห้านะครับ ตามป้ายเลยนครราชสีมา แยกด้านหน้าตรงนี้เลยครับ สองศูนย์ห้า ตรงนี้เนี่ยโด่งไม่ได้ขับเข้าไปน่าจะหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองศูนย์ห้า ตอนนี้สภาพเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ เพียงแค่เลี้ยวซ้ายด้านหน้าอีกแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นจะเห็นป้ายนะครับ เส้นทางนี้ดีครับ มี ปั๊มน้ำมันตลอดทั้งเส้นทางเลย เนื่องจากเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ที่ มีการสัญจรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำมันร้านอาหารร้านซ่อมรถอะไรเงี้ย โอ้มีตลอดเส้นทางเลยครับ การเดินทางเส้นทางนี้สบายใจแน่นอนครับ แต่ สองศูนย์ห้า ตรงนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ใช้นานมากแล้วครับ ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้เป็นยังไง ยังไงก็ นั่งรถชมวิวเป็นเพื่อโด่งไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับ นครราชสีมาจากจุดนี้ หกสิบสอง กิโล ตอนนี้นะครับ สภาพถนนก็ยังเป็นถนนสี่เลนนะครับ เหมือนกับเส้นทางที่เราผ่านมาเลย ยังไม่มีเส้นทางที่เปลี่ยนไปนะครับ พอเราเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือปริมาณของรถนะครับ ที่ใช้สัญจรในเส้นทางเนี่ย สองศูนย์ห้า ในเวลานี้รถใช้งานไม่ค่อยเยอะนะครับ และอีกอย่างที่เราจะเจอก็คือความมืดของเส้นทางนะครับ ถนนที่เราผ่านมาเนี่ย สองศูนย์หนึ่ง เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าขับมาตลอดทั้งเส้นทางเนี่ย แทบจะสว่างทั้งเส้นทางเลยนะครับ แต่พอเลี้ยวซ้ายที่ สองศูนย์ห้า เนี่ย <laughs> ถนนมืดหลายช่วงเลยครับ แต่ว่าก็มีไฟแบบนี้เป็นช่วงๆนะครับ ทุกครั้งที่เราเห็นไฟสีส้มแบบนี้ นั่นแสดงว่าจะเป็นทางแยกหรือทางยูเทิร์นนั่นเองนะครับ เราก็ต้องชะลอความเร็วลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของการเดินทางนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เรามาถึงที่นี่ตอน โอ้โห น่าจะสามทุ่มได้นะครับ เมื่อวานเราจอดนอนที่เลยครับปั๊มน้ำมันพีทีโอ้โหบรรยากาศ เหมือนเมื่อคืนเลยครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยน่าจะรถเยอะมากกว่านี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับรถเยอะมากๆเมื่อคืนกว่าจะหาที่จอดได้นะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้นี่ที่จอดรถแทบจะเต็มทุกจุดเลยครับ เราก็ได้มาจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำภารกิจอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็รีบเข้านอนนะครับ เนื่องจากว่าเช้าวันนี้น้องจอยมีงานแต่เช้ามากเลยครับ ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่เราไปหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยแล้วโด่งเลือกนอนที่ปั๊มน้ำมันพีทีเนื่องจากว่าอย่างแรกนะครับ เราสามารถจอดนอนได้แล้วก็ปลอดภัยนะฮะเนื่องจากว่ามีสมาชิกเนี่ย ในหลาย ๆ อาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ขับรถบรรทุกนะครับ ขับรถกระบะส่งของนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวที่เป็น เดินทางด้วยรถตู้นะครับ ก็จะมีคนมาจอดนอนเป็นเพื่อนเยอะ ก็จะมีความปลอดภัยสูงนะครับ เนื่องจากว่ามีสมาชิกในเวลากลางคืนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เราเห็นว่ารถจะจอดเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเขาจะมีนี่ครับเป็น แม็กแคมป์นะฮะ บางคนก็จะสามารถมากางเต็นท์นะครับ มีจุดซักผ้า จุดต่อไฟฟ้านะครับ ที่แม็กแคมป์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกออกจากห้องน้ำนะฮะ ตรงนู้นเห็นไหมฮะ จะมีห้องอาบน้ำที่ใช้อาบน้ำโดยเฉพาะนะครับ ร้านกาแฟเปิดแต่เช้านะครับ แล้วก็มี ร้านข้าวอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็จะมีร้านข้าวขายข้าวให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี มินิมาร์ทนะครับ สามารถซื้อของได้ก็คือครบครันเลยทำให้ทุกครั้งที่เราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราจอดนอนที่เดียวนะครับ เป็น one stop service เลย ไปแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ออกเดินทางกันต่อ พาน้องจอยทำงานแต่เช้านะครับ ส่วนโด่งจะไปอาบน้ำแต่งตัวก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวทำธุระต่อที่จุดที่น้องจอยทำงานได้เลยครับ เพราะว่าเรามีน้ำมาเต็มร้อยลิตรเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดแอร์อยู่ได้ทั้งวัน ไปวันนี้เดินทางไปส่งน้องจอยที่ทำงานครับ
สำหรับทริปนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อคืนเราก็นอนที่ปั๊มพีทีเช้านี้ก็ตื่นมาทานข้าวนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งน้องจอยทำงานเรียบร้อยแล้ว เย็นนี้นะครับโด่งต้องรอรับน้องจอยเนี่ยตอนประมาณสักห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันทั้งวันเนี่ยก็จะว่างครับเมื่อคืนเนี่ยทำงานค่อนข้างดึกเลยเพราะฉะนั้นเช้านี้ส่งน้องจอยเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นรถนะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่เราอยู่บนรถเนี่ยจะสังเกตได้ว่าหลังคาต่ำมากนะครับแอร์นี่น่าจะอยู่ตรงหัวเลยเนื่องจากว่า อากาศด้านนอกวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็วิธีการประหยัดพลังงานนะครับของแบตเตอรี่ถ้าเราอยากให้แอร์นะครับกินพลังงานน้อยมากๆก็คือการไม่ยกหลังคานะครับพื้นที่จะเล็กมากๆเลย พอพื้นที่เล็กนะครับแอร์ก็จะทำงานเบาแล้วก็ตัดไวนะฮะการกินไฟจากแบตเตอรี่ที่เป็นแบตลิเธียมของเราก็จะกินไฟน้อยมากเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บแบตเตอรี่ไว้ใช้ได้อีกหนึ่งคืนนะครับวันนี้เช้านี้โด่งก็จะเปิดแอร์นะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนก่อนนะครับสายๆแล้วก็ตื่นมาหาอะไรทานอีกทีและตอนเย็นไปรับน้องจอยกันนะครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์ หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง ที เอ็น Premium Car
ที เอ็น Premium Car ครับ ซื้อจริง ขายจริง ถึงหน้าบ้านคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ